สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับช่องตลาดนัดวินเทจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอีกแล้วนะครับ tanin TF 222 นะครับก็บอกแล้วว่า ตัวนี้นะครับเป็น ยี่ห้อรุ่นนะครับก็คือเป็นแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้เกิดช่องของผมขึ้นมานะครับก็รุ่นนี้เลยนะครับเป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะครับไม่มียี่ห้ออื่นเลยนะครับที่กำเนิดช่องขึ้นมานะครับ ก็เพื่อจะถ่ายทอดนะครับสื่อ ให้ คนทั่วไปได้รับรู้นะครับเพื่อสืบทอดนะครับสำหรับตัวนี้มาล่าสุดนะครับล่าสุดตัวนี้เป็นตัวที่15นะครับ15แล้วนะครับจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ว่าตอนที่ผมมาถ่ายคลิปนะครับก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับก็ตัวนี้ถ่ายมาเป็นตัวที่15สำหรับตัวที่ผ่านมานะครับตัวที่1ถึงที่14นี้นะครับก็มีคนขอซื้อหมดเลยนะครับไม่เหลือเลยตัวนี้ก็ เพิ่งมานะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะมีใครขอซื้อหรือเปล่านะครับก็ตัวนี้สภาพก็สวยครบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพทั่วไปก่อนนะครับ tanin TF 222 นะครับ อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับผมใช้มือถือนะครับ ก็ยัง รองบอยู่นะครับซื้อกล้องถ่ายดีๆจะได้ภาพจะได้ไม่สั่นนะครับก็ รบกวน ท่านผู้ชมช่วย กด ติดตามเยอะๆนะครับผมก็จะได้มีทุนไปพัฒนาสำหรับ สื่อความรู้นะครับวิทยุธานิน แล้วก็ จะได้มีมานำเสนอ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เพื่อจะได้ เป็นวิทยาทานนะครับด้านความรู้นะครับก็ สำหรับท่านที่ทักเข้ามาเรื่องสอนซ่อมวิทยุหมายถึงให้ซ่อมให้สอนซ่อม วิทยุนะครับก็ต้องขอกราบเรียนตอนนี้เลยนะครับก็คือช่องผมไม่ได้วัตถุประสงค์เพื่อมาสอนซ่อมวิทยุนะครับก็วัตถุประสงค์เพื่อ มาสืบทอดวิทยุธานินนะครับ ของธานินโดยตรงนะครับ ก็ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงไม่สอนซ่อมไม่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมก็เห็นมีช่องอื่นนะครับเขาก็มีการสอนกันอยู่นะครับสอนซ่อมแอมซ่อมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ช่องผมก็จะเป็นแนวนี้นะครับก็คนละแนวกับของเขานะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเลยนะครับสวยงามนะครับเสาอากาศแท้เดิมเลยนะครับตัวนี้ นะครับยืดได้สุดนะครับอันนี้ใครที่ยังไม่เคยเห็นเสาอากาศของแท้ของธานินนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยตามที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับดึงขึ้นก็ประมาณ1เมตรนะครับทั้งสองต้นนะครับแล้วก็หมุนได้นะครับดึงขึ้นแล้วก็ หมุนได้รอบทิศนะครับตัวนี้ นะครับก็เวลาสมมุติว่า เราดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับเสาสองต้นเนี่ยต้องอยู่หันคนละทิศกันนะครับก็คือจะมาอยู่ฝั่งเดียวกันมันก็ไม่ได้มันหักล้างกันนะครับคลื่นนะครับ หรือ สำหรับบ้านผมที่อยู่เนี่ยนะครับผมดึงเสาขึ้นต้นหนึ่งนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งผมดึงลงเนี่ยรู้สึกว่าสัญญาณมันก็จะแรงนะครับก็คลื่นอะไรพวกนี้ มันก็สัญญาณสัญญาณเนี่ยนะครับตัวนี้เราดูตรงสัญญาณเอาละกันนะครับว่า ปรับไปมุมไหนแล้วก็สัญญาณมากน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ เห็นกันแล้วนะครับด้านหน้านะครับก็เดี๋ยวให้ดู รอบๆเลยนะครับด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับก็มีไม่บ่อยนะครับตอนนี้ คนเขาเก็บแล้วนะครับราคาจะบอกเลยว่าตอนนี้ขึ้นเหมือนน้ำมันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับสวยๆนี่ราคาขึ้นพุ่งปื๊ดเลย นะครับ ใคร รอหรือว่าไม่สู้ราคาหรืออะไรประมาณถ้าเจอตัวสวยๆบอกเลยว่าจะเสียใจนะครับเพราะว่า มันสวยๆเนี่ยมันจะไม่มีมาบ่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ใครได้ไปเขาก็จะไม่ปล่อยออกมาแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปก็คงจะหายากเหมือนพระสมเด็จเลยนะครับผมจะบอกอย่างนี้นะครับอันนี้ก็พูดกันเล่นๆขำๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างด้านหลังอีกทีนะครับ อันนี้ก็มาดู ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ตัวสวยๆก็อยากจะโชว์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ถ้าไม่สวยก็ไม่โชว์มากครับแต่ถ้าสวยก็จะโชว์เยอะๆหน่อย ประมาณนั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนด้านขวามือนะครับ ก็ ดูกันชัดๆนะครับ ครับก็มาดูด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้ที่บอกว่ามัน ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ ผ่านมือช่างมาไม่เยอะก็คือเราสังเกตดูนะครับน็อตเนี่ยนะครับน็อตจะเป็นน็อตเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาเปลี่ยนน็อตมาแล้วก็คือผ่านการซ่อมมาไม่รู้กี่ช่างแล้วนะครับแต่ตัวนี้น็อตยังเดิมอยู่ สภาพด้านหลังก็ตามที่เห็นนะครับสวยไม่สวยก็ลองพิจารณาดูนะครับตัวนี้ ท่านผู้ชมครับมาดูสภาพด้านในนะครับจะเห็นว่า ใยแก้วนะครับยัง สวยอยู่เลยนะครับ แล้วก็ด้านใน ตรงลำโพงนะครับ ก็ยังสวยนะครับลำโพงแท้เดิมนะครับรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะครับทั้งเสียงแหลมแล้วก็ เสียงเบสนะครับ อันนี้ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่า สภาพยังสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ ดูชัดๆเลย ครับท่านผู้ชมครับคราวนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญนะครับก็คือ วิทยุของผมนะครับก็คือมันจะต้อง ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะครับ สวยแต่รูปไม่ได้นะครับ ก็คือมันต้องใช้งานได้นะครับมันถึงจะสมบูรณ์แล้วก็ใช้งานได้นี่ไม่ใช่ว่า แค่ฟังได้นะครับแค่รับได้ไม่ใช่นะครับต้องชัดต้อง สมบูรณ์นะครับเพราะว่าไม่งั้นจะเสียชื่อช่องผมนะครับอันนี้ สำหรับรุ่นนี้นี่ มันเป็นรุ่นที่ คู่กับช่องผมฉะนั้น เครื่องผมทุกตัวเนี่ยนะครับ มันจะต้องดีครับเดี๋ยวผม จะลอง วิทยุ FM ให้ดูเลยนะครับ
เลยอย่างเงี้ยนะครับเรารู้แล้วประเด็นนะครับว่าเขาฟ้องมาตอนนี้ถ้ามีการเจรจากันเหมือนกับเขาตกลงจะยกที่ดินแปลงเนี้ยมอบที่ดินแปลงเนี้ยให้กับทางเรานะครับโดยตีมูลค่า
32 นิ้วนะครับใครสนใจโทรเลยสอบถามได้ที่เบอร์ 092 352 4446 ถึง 8 Line @FM90
เป็นของฝากนะคุณเราสังเกตนะคะ เขาจะมีระบุว่ามีตะคุ
เลือกแต่ผักที่ตนเองคุ้นเคยมากิน
ไหม้ และอวัยวะได้รับบาดเจ็บจากการถูกของแข็งกระแทกอย่างเช่นถูกสา
เลยทีเดียวจริงๆแล้วเนี่ยศิลปินลูกทุ่งนะถ้าเป็นช่วงฤดูฝนคุณผู้ฟังโดยธรรมชาติของศิลปินลูกทุ่งบ้านเราเนี่ยช่วงฤดูฝนเขาก็จะ on tour กันต่างประเทศ
ที่ธนาคารก็เช็คเงินในบัญชีหรือว่าเข้าไปสมัคร
มีโรคระบาดเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับคุณหมอคุณพยาบาล
หมื่นสี เป็นคอดี้คอมเพล็กแคปซูล และเป็นยูโน่ตังจินจือ800 มิลลิกรัม
วันนี้ต้องติดโซล่าถ้าติดโซล่ามาหา
อยู่ในช่องทางของ YouTube ตอนนี้นะคะพิมพ์เข้ามาเลยนะคะว่าสำหรับ MEA หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงนั้นรับผิดชอบนะคะด้านระบบจำหน่ายไฟฟ้าเนี่ยให้แก่จังหวัด
أرجائها ويحمل عرش ربك.
ต้องใจสลาย
เหมือนมีชีวัน
วิทยาลัย ไอ้ใบปิดหรือโปสเตอร์เนี่ย ก็จะเป็นรูป
อาจารย์ไปเจาะเขาไปเจาะหนองออกอาจารย์พ่อไปเจาะวันเว้นวันเจาะวัน
การค้นคว้าถ้าไม่ถนัดทางกาย
ที่ฝังรอยอุ่นไม่น้อย
ก็แล้วกัน นี่มันเป็นเรื่องอย่างนี้จริงๆอุ้ย
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ถูกบังคับให้เป็นมนุษย์ดิจิทัลโดยปริยาย
เพลงก็ใช่ของรางวัลก็โดนใจรีบคลิก Easy Music Club แล้วโหวตเพลงที่
ศูนย์ก็ถือว่าเป็นทีมแห่งอนาคตล่ะชุดนี้ผมบอกเลยว่า เป็นเด็กที่ เล่นได้ดี มีความแข็งแรงตามระดับอายุ
ครับท่านผู้ชมก็รับชมรับฟังไปแล้วนะครับสำหรับ วิทยุธานินทร์ TF 222 นะครับเป็นรุ่นตำนานนะครับคู่กับช่องของผมเลยนะครับกำเนิดมาก็เพราะรุ่นนี้เลยแท้ๆเลยนะครับไม่มียี่ห้ออื่นรุ่นอื่นเลยนะครับ วันนี้ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดหน่อยนะครับมาฝากกันสำหรับรุ่นนี้นะครับจุดที่ต้องระวังก็คือเสียงแหลมมันชอบขาดนะครับ ถ้าท่านใดมีอยู่ก็ลองเช็คดูนะครับก็เช็คไม่ยากนะครับใช้ถ่านไฟฉายก็ได้นะครับ ก็เล็กๆต่อสายไฟเลยถ้าไม่มีมิเตอร์นะครับเอามาเขี่ยเลยดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับถ้ามันไม่ดังก็คือมันขาดนะครับก็เอาไปทำการซ่อมแซมมันจะได้เสียงจะได้ครบสมบูรณ์นะครับมันได้มีอรรถรสในการรับฟังขึ้นนะครับมีเสียงแหลมกิ้งกังกิ้งกังบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับตัวสวยๆของผมเนี่ยนะครับก็คือปกติแล้วลำโพงจะต้องแท้เดิมนะครับแต่ถ้าตัวย่อมเยาถูกกว่านี้บางตัวอาจจะใส่ไพโอเนียเข้าไปก็คือมีข้อหนึ่งนะครับที่จะแนะนำลำโพงที่จะใช้เอามาใช้แทนเทียบนะครับเทียบของแท้เดิมเนี่ยใช้ลำโพงไพโอเนีย6นิ้วนะครับเสียงมันจะใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเกรดมันจะพอกันเท่ากันเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับไพโอเนียญี่ปุ่นเลยนะครับไพโอเนียแท้นะครับ ก็6นิ้วเนี่ยเอามาใส่นี่มันจะใกล้เคียงกันมากนะครับเสียงคือไม่ต่างกันเลยนะครับเพราะบางทีลำโพงเราได้เครื่องมานะครับลำโพงไม่มีอะไรเงี้ยก็กลัวไปว่า เสียงมันจะไม่ดีมั่งนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันก็จริงอะนะครับก็บางทีเสียงมันจะทุ้มมากไป เสียงแหลม อย่างเดียว เสียงอู้เสียงอะไรพวกนี้นะครับบางทีนะ มีแหลมเบสไม่มีมีเบสแหลมไม่มีหรือว่าเสียงมันอู้มันทึบมันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันไม่ match กันนะครับแต่ว่าถ้า Pioneer เนี่ย มันจะใกล้เคียงที่สุดแล้วอันนี้ผมมีแนะนำ2อย่างวันนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมก็มารีวิวธานินตัวสวยๆอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ช่วงนี้หายากอยู่นะครับไม่รู้ไปไหนหมดตัวสวยนะครับก็แต่ว่าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยผมก็จะหามานะครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับเพื่อให้ดูกันนะครับว่าตัวสวยตัว งามๆเลยประมาณนี้นะครับมันก็ ประมาณนี้นะครับจะได้ดูกันนะครับจะได้ไม่ได้เห็นแต่ตัวที่ ไม่สวยมีตำหนิอะไรประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เดี๋ยว มีงบจะได้มาพัฒนากันต่อไปนะครับเรื่องวิทยุก็อาจจะมา เพิ่มเติมในส่วนที่ผมกำลังวิศวกรรมย้อนกลับไอ้ธานินรุ่นนี้อยู่นะครับหมายถึงว่าชุดวิทยุอะไรพวกนี้นะครับก็จะได้มีทุนเอามา ทำเพื่อ ท่านผู้ชมที่สนใจก็จะได้เอาไปใช้งานกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ